ต่อไปเป็นการเสนอขอแต่งตั้ง ผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวง สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางได้มีลิขิตเสนอขอแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวง จำนวนสามรูปดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งเสนอขอแต่งตั้งพระครูสังฆรักษ์นพ ชาตปัญโยอายุห้าสิบเก้าพรรษาสามสิบเก้าวิทยาฐานะนทเอกพทบสสม วัดมหาธาตุวรวิหาร ตำบลคลองกระแชงอำเภอเมืองเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมหาธาตุวรวิหาร ในหน้าที่ฝ่ายการศึกษาสงเคราะห์นะครับรูปที่สองเป็นการขอแต่งตั้งพระสมุสิทธิโชค ฉายาสิทธิชโยอายุสามสิบห้าพรรษาสิบเอ็ดวิทยาฐานะนทเอกสสบพทมวัดมหาธาตุวรวิหาร ตำบลคลองกระแชงอำเภอเมืองเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีให้เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมหาธาตุวรวิหาร ในหน้าที่ฝ่ายเผยแผ่นะครับส่วนรูปที่สามเป็นการเสนอขอแต่งตั้งพระครูประหลัด อภินันท์ โชติธีโรอายุสามสิบพรรษาสิบ วิทยาฐานะนักธรรมชั้นเอกประโยคหนึ่งสองพทบวัดมหาธาตุวรวิหาร ตำบลคลองกระแชงอำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรีให้เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดมหาธาตุนะครับในหน้าที่ฝ่าย สาธารณสงเคราะห์นะครับอันนี้เป็นการเสนอขอแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวง